สวัสดี เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมtinlampangนะครับ วันนี้ก็ จะมา พูดคุยกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังยุคหลัง นะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็ นอกจากนะครับวัดระฆังโฆสิตารามเนี่ยนะครับ มีการสร้างพระสมเด็จนะครับ ยุคหลังนะครับ ที่เป็นรุ่นอนุสรณ์เนี่ยนะครับ จาก100 ปีนะครับ มา 108 ปี นะครับ แล้วมา 122 ปี นะครับมา 118 ปี แล้วก็มา 122 ปี นะครับ แล้วก็จะมีเสา5ปี 36 ปี 39 นะครับที่สร้างขึ้นมาก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงพระสมเด็จนะ วัดระฆังที่เป็นรุ่นอนุสรณ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ควรค่าแก่การ สะสมและบูชานะครับ ก็คือพระสมเด็จ อนุสรณ์122 ปี นะครับ ผสมมวลสารนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผสมมวลสารนี่ ไม่แพ้รุ่นอื่นๆแน่นอนนะครับ มีวิธีการจัดสร้างที่ชัดเจน นะครับ นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เรามารับชมกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ที่จะรับชมนะฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ ในการลงคลิปพระสมเด็จวัดระฆังนะรุ่นใหม่ๆ นะครับ ที่ผมเอามาลงนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์122 ปีนะครับ สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ 22 มิถุนายน 2537 หน้ากล่องจะเขียนแบบนี้นะครับ ดูยังไงนะครับ เหมือนที่ผมพูดหลาย ๆ ครั้งนะครับ ในส่วนของพระสมเด็จอนุสรณ์นะครับวัดระฆังนะครับ จุดสังเกตนะครับ1เนี่ยนะครับ ตัวอักษรที่ ประทับนะหรือเขียนลงหน้ากล่อง จะมีความสวยงามอ่อนช้อยนะครับ สังเกตง่ายๆเลข2นะครับ เลข2เนี่ยจะหางนะครับ จะตรงขึ้นไปแล้วก็งอด้านบนนะ ไม่ว่า100ปี108ปี118ปี นะครับ ตรงขึ้นไปแล้วงอด้านบนแบบนี้นะครับ จะเป็นเหมือนกันเลย จะไม่มี ทางป้านออกแบบนี้นะครับ เอียงแบบนี้หางเอียงแบบนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ต้องพิจารณาใหม่ นะครับเนี่ยนะครับ แบบนี้นะครับ122 ปีนะครับ กล่อง จะเป็นกำมะหยี่สีแดงแบบนี้นะครับ214 ปีเกิดก็เหมือนกันนะ แดงเหมือนกันนะครับ แดงเหมือนกันเลยคล้ายๆกันนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนนะถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ยนะครับ จะเป็นกำมะหยี่แบบนี้นะครับ กล่องพลิกดูด้านหลังนะครับ กล่องจะต้องเป็นนะครับ ผมนะครับย้ำนะครับ จะต้องเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ มีตรา ประทับของวัดระฆังนะครับ เรียบ ไปกับพื้นด้านหลังด้านข้างจะเป็นลายแบบนี้นะครับมีซ่อนพลาสติกเหมือนกันนะครับเนี่ยรูปดู จะเป็นพื้นเดียวกัน ทั้งกล่องนะครับจะเป็นแอ่งเฉยๆนะครับและจะมีรูปร่างเนี่ยทำยากนะเป็นแตกรายงานแบบนี้นะเป็นแตกออกมาแบบนี้นะเห็นไหมครับเนี่ยสีแบบนี้ส้มแบบนี้เลย นะครับ นี่คือกล่องนะสีส้มนะครับสีอื่นก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์รูปเหมือนนะครับ พิมพ์เจดีย์พิมพ์อื่นเนี่ยอาจจะเป็นกล่องสีฟ้ากล่องสีม่วงก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเน้นนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ กล่องจะต้องเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ เมื่อเราเปิดดูนะครับชมพระประธานด้านในนะครับ พระสมเด็จ122ปีเนี่ยนะครับ พระประธานจะเป็นทรงแบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับมีความสวยงามนะครับ ลักษณะของพิมพ์ทรงก็คือพระพุทธนะครับประทับอยู่บนฐาน3ชั้นนะครับมีจุดไข่ปลาตรงด้านขวาของ ชั้นที่3แบบนี้นะครับ มีผ้าทิพย์ปรากฏระหว่างชั้นที่3กับพระบาททั้งสองข้างซึ่งพระบาททั้งสองข้างไม่ปรากฏว่า พระบาทไหนอยู่ด้านบนแต่ผ้าทิพย์ทางด้านขวาขององค์พระจะตื้นกว่าทางด้านซ้าย สังเกตดู ตื้นไหมครับเนี่ยทางตรงที่ผมชี้เนี่ยจะตื้นนะครับจะตื้นนะ แต่ตรงนี้จะลึกคมชัดนะครับไม่เชื่อมีหลายองค์ให้ชมนะครับ มีประมาณ10องค์นะครับ พลิกดูเห็นไหมเนี่ยตื้นเลยนะครับเนี่ย ตื้นนะครับ ตรงนี้จะคมนะ อันนี้จะมีคราบอะไรขึ้นมาติดหมด ตรงนี้พิมพ์นิยมแขนจุดนะครับ ยังมีอีกมีชมอีก นะครับ ดูพระทิพย์นะครับเนี่ยทางนี้จะตื้นนะทางนี้จะคมนะครับ องค์นี้มีคราบ แป้งคราบอะไรที่โผล่จากองค์พระมาปิดหมดแล้วนะครับ สวยงามนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ชม ยังไม่หนำใจนะครับเดี๋ยวมีให้ชมอีกหนึ่งองค์ ดูพระทิพย์นะเนี่ยทางซ้ายจะตื้นนะครับทางขวาจะชัดเจน นะครับเม็ดมวลสารปรากฏทั่วองค์พระนะครับเห็นไหมนะครับ อีกหนึ่งองค์องค์นี้น่าจะแขนจุดนะครับ ดูนะครับ ชัดเจนนะครับเส้นพระทิพย์ทางด้านซ้ายนะตื้นนะครับองค์นี้แขนจุดนะครับองค์นี้แขนจุดนะครับ สวยงาม นะครับแขนจุดนะครับ ชมองค์ที่ผมออกมาเมื่อกี้นะครับก็จะมีคราบแป้งปรากฏให้เห็นนะครับคราบแป้งที่เกิดจากการลองพิมพ์นะครับ พระพุทธประทับอยู่บนฐาน3ชั้นนะครับเศียรของพระพุทธจักโตนะครับแบบนี้เรียกว่าเศียรโตนะครับ เกศจะวิ่งขึ้นไปชนกับซุ้มด้านบนแบบนี้นะครับไม่พลาดนับชนเข้าไปเลยแบบนี้นะครับแขนซ้ายแขนขวานะครับล่ำนะครับประสานกันที่หน้าท้องนะครับไม่ปรากฏว่า พระหัตถ์ไหนอยู่ด้านบนนะครับเม็ดมวลสารปรากฏทั่วองค์พระชัดเจนนะครับพื้นผิวแน่นเรียบตึงนะครับเส้นซุ้มใหญ่อวบล่ำนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยแน่นตึงมีเม็ดมวลสารสีดำๆปรากฏอันนี้เป็นพิมพ์นะครับเป็นส่วนที่บังคับพิมพ์นะครับกดด้วยเครื่องจะมวลสารจะโผล่ขึ้นมาเป็นครีบแบบนี้นะครับทำยากมากนะครับไม่มีการทำเลียนแบบที่เหมือนนะครับบังคับพิมพ์และกดนะครับ ร่องของพิมพ์จะมีการแทรกของเนื้อมวลสารเข้าไปปรากฏให้เห็นชัดเจนนะครับเม็ดมวลสารนะครับ ปรากฏทั่วองค์พระองค์นี้ไม่ได้ใช้เลยได้มานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์แขนจุดเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับเกิดจากการแกะบล็อกพิมพ์นะครับหรือมีการปาด ของเนื้อนะครับจากการสร้างนะครับ เนี่ยมวลสารเต็มเลยสีดำพลิกดูด้านหลังนะครับองค์นี้ตรายางสีฟ้านะครับตรายางของอนุสรณ์122 ปีนะครับ จะเป็นรูประฆังแบบนี้สังเกตดูด้านซ้ายขององค์พระนะครับพลิกเข้าไปด้านซ้ายของเรานะครับ ตรงนี้จะเป็นตูมขึ้นไปนะครับตรงนี้จะมีกลีบทางด้านขวาจะมีกลีบมีห่วงนะครับของระฆังใหญ่มาก นะครับตรงนี้จะไม่ติดนะครับระฆังจะเป็นทรงแบบนี้นะครับดูเม็ดมวลสารนะครับปรากฏสีดำนะครับเต็มองค์เลยนะครับคราบแป้งยังปรากฏให้เห็นนะครับขอบด้านข้างทั้งสอง ข้างหรือทั้งสีด้านบนรวมบนล่างนะครับ คมชัดแน่นเรียบตึงนะครับ แน่นเลยนะครับแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ มีเม็ดมวลสารปรากฏให้เห็นนะครับเอียงดูจากองค์พระดูพระพักตร์นะครับกลมโตเลยนะครับ องค์นี้นะครับดูนะครับพระพุทธนะครับทรงของพระพุทธเอียงดูนะครับหน้าอกโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ความคมชัดของพระนะครับเอาไว้ใช้ได้เลยนะครับเอาไว้ใช้เป็นพุทธคุณนะครับพุทธคุณครอบจักรวาลไม่ต้องพูดถึงนะครับเมตตาบารมีมั่งมีศรีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยลาภยศสรรเสริญโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะครับ ถามว่าทำไมพระสมเด็จวัดระฆังพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมถึงมีราคาหลักแสนหลักล้านเนื่องจากมีการใช้งานนะมีการนำไปใช้นะครับแล้วเกิดพุทธคุณนะครับ เนรมิตบันดาลความสุขความสบายโชคลาภเงินทองให้กับเจ้าของนะครับเขาถึงมีการเล่าขานกันมาปากต่อปากนะครับมวลสารของพระสมเด็จเพียงน้อยนิดนะครับ มีพุทธคุณมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ122 ปีก็เป็น พระที่มีการผสมมวลสารของพระสมเด็จยุคต้นของสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นลองเอาไปใช้ดูพระสมเด็จ122 ปีตอนนี้ราคาหลักร้อยนะครับ แขนพิมพ์นิยมแขนจุดของผมขายนะครับหรือให้เช่าอยู่ที่400 บาทนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ400 บาทนะครับแบบนี้ดูนะครับดูนะ ดูพิมพ์ทรงนะครับ ดูความสวยงามของพิมพ์ทรงนะครับเนี่ยนะครับ หาที่ไหนนะครับ พระสมเด็จแท้ๆนะแขวนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ชอบนะครับ หรืออยากสะสมนะครับ อยากจะเช่าบูชานะครับ เก็บพระสมเด็จไว้ให้ลูกให้หลานในอนาคตนะครับ เก็บแบบนี้ไม่เป็นภาระของลูกหลานในอนาคต แน่นอนนะครับ พระแท้ขายได้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 200 ถึง 500 บาท นะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานแบบนี้ถ้าเป็นแตกลายงาสวยงาม หรือมีหลายรายางก็ราคาขยับขึ้นไปประมาณไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ อยู่ที่พิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์นิยมแขนจุด 1 พิมพ์นะครับ พิมพ์นิยมฐานจุด 1 พิมพ์นะครับ พิมพ์นิยมนะครับ แขน 6 จุดอีก 1 พิมพ์ 6 จุดจะมีราคาแพงนะครับ ประมาณ 1,000 บวกนะครับ ฐานจุดก็เหมือนกันนะครับ ก็เกือบเกือบพันนะ ราคา 500 บวกลบนะ แขนจุดก็ 500 บวกลบนะครับ ก็ตาม บล็อกนิยมนะครับ แต่องค์นี้สวยงามนะครับ ควรค่าแก่การสะสมและบูชายิ่งนะครับ พระสมเด็จ วัดระฆังรุ่นอนุสรณ์122 ปี ท่านใดสนใจบูชา นะครับ ก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ทักทายเข้ามาขอบคุณทุกท่านที่ทักทายเข้ามาแบ่งปันความรู้แลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ มีพระแบ่งให้เช่านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เช่าพระนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ รับการแจ้งเตือนสำหรับการลงคลิปใหม่ๆของ YouTube ช่องtinlampang FC นะครับ ดูเศียรนะครับ ดูเศียรของพระสมเด็จองค์นี้นะครับ กลมโตแบบนี้หาได้ที่ไหนนะครับ หายากมากนะครับ ราคา 400 บาทนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ เกิดหมดขึ้นมาวันไหนแล้วจะมาถามบอกโอ้ผมเสียดายผมไม่ได้เช่านะครับ ตอนนี้นะครับ พระสมเด็จ 122 ปีเป็นที่ต้องการของนักสะสมหลายๆท่านแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ พระสมเด็จคู่บ้านคู่เมืองนะครับ พระสมเด็จคู่กับคนไทยมานาน ใครๆก็ อยากจะครอบครองนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์นี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้นะครับทุกท่านได้สมหวังนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ